คุยได้มาต่างหวงแหนเพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์แต่ละองค์มีราคาหลักล้าน บางวัดระฆังมีราคาหลายสิบล้านวัดเกตมีราคาหลายล้านวัดบางขุนพรหมมีราคาหลายๆล้าน นะก็เลยทำให้ ที่บอกตรงนั้นเนี่ยหมดไป เลยทำให้ผู้ที่หลงไหลเนี่ยต่างพากันหวงแหน เวลามีเนี่ยก็ไม่อยากจะทำเอามาให้โดนเหงื่อโดนอะไรก็ตามแต่เพราะว่ากลัวพระเนี่ยเปลี่ยนสภาพ ทำให้มูลค่านะครับลดลงในประเทศไทยนะ ของที่สุดยอดของบ้านเราเนี่ยผมยกย่องให้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระเนื้อผง หรือว่าพระ ถือว่าเป็นพระที่แพงที่สุดในโลกนะครับ บางองค์มีมูลค่าเป็นร้อยล้านนี่คือเรื่องจริงนะมีการซื้อขายกันจริงๆนะ ผมเห็นมาแล้วนะมูลค่าเป็นร้อยล้าน กราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจของน้องอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำเอา พระที่ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินสยามนะครับ นี่ อย่างเช่นองค์นี้เลยนะครับ พระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ พิมพ์หกชั้น อกตันนะครับของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับองค์นี้เลยนะครับ คือผมนะครับจะพยายามนำพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมหรือวัดเกศไชโยก็ตามแต่ ผมจะนำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันแบบหลากหลายสภาพเพราะว่าสมเด็จนะครับขอให้ไม่ชำรุดขอให้เดิม ถึงจะไม่มีความคมชัดหรือจะไม่สวยก็ตามแต่ ผมจะมานำเอามาพยายามจะนำเอามา บอกเคล็ดลับวิธีการดูพระ สไตล์อ้วนลอยฟ้าให้กับเพื่อนๆได้ศึกษาไปพร้อมเพรียงกับผมนะครับ วัดเกตหกชั้นหกตันนะครับไม่มีอะไรมากเลยเล่นง่ายมากพระสมเด็จผมบอกเลยนะครับเป็นพระที่ เอ่อเล่นง่ายมากๆนะครับแล้วก็ คือเวลาเราดูเนี่ยก็ดูแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นพิมพ์อกตัน อกตันดูยังไงนะครับอกตันคือตรงนี้นะครับอกเป็นอกตันนะ แล้วก็ ท่านจะสังเกตเลยนะฮะ พระพักตร์ใบหน้าเนี่ย จะเป็นวงรีเหมือนพระสุโขทัย นะแล้ววงแขนเนี่ย จะไม่เป็นวงกลมจะโค้งนะครับโค้งโค้ง นะฮะแล้วก็ จะโค้งแล้วก็ไม่เท่ากันไม่โค้งเท่ากันสองด้าน แต่มีฝั่งมีฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งขวามือเนี่ย จะสะบัดสะบัดเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็แล้วก็การทิ้งแขนก็จะทิ้งแขนลงมา เล็กน้อยนะฮะ ขวามือนะครับก็จะเป็นวงไปอีกแนวหนึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นการตอนแกะแม่พิมพ์นะครับเกิดจากการตอนที่แกะแม่พิมพ์นะฮะ ทำให้วงแขนทั้งสองเนี่ยไม่เท่ากันนะ แล้วเราพิจารณาแล้วก็ดูแล้วก็เราก็เข้าใจนะ ส่วนเส้นซุ้มเนี่ย ขึ้นไปแล้วมีขยักขยักขยักก็เหมือนสมเด็จทั่วไปแต่องค์เนี้ยเป็นพระที่มีการใช้มาเล็กน้อยนะแต่ว่าเป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้านมากๆนะ นะครับเห็นไหม เส้นฐานนะครับทั้งหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหม ก็ยังมีปลายที่มีความคมชัด เพราะอะไร ท่านพิจารณาเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะพระเนี่ยจะใช้มาอะไรยังไงก็ตามแต่แต่ส่วนลึก ขององค์พระ ฐานฐานด้านล่างนะเห็นไหม ก็ ตรงเนี้ยคือเป็นส่วนลึกขององค์พระ ส่วนลึกขององค์พระเนี่ย เมื่ออยู่ลึกแล้วเนี่ยก็จะไม่ถูกสัมผัสถูกต้องไหมครับ การที่ไม่ถูกสัมผัสสภาพนั้นความคมชัดนั้นยังต้องคงอยู่แน่นอน ความสึกก็จะสึกแต่ด้านบนลงขึ้นไปด้านบน แต่ความคมชัดตรงช่วงปลายปลายฐานเนี่ยก็ยังมีความคมชัดอยู่เห็นไหม จะเห็นได้ว่า ถึงฐานจะหลุดลุ่ยแต่จะมีความคมชัดของปลายฐานอยู่เห็นไหมครับ วัดเกศไชโยเนี่ยเป็นพระพุทธรูป นั่งนะบนฐานทั้งหกชั้นตรงนี้มีหกหกชั้นอกตัน อยู่ในกรอบกระจกกรอบกระจกคืออะไรตรงนี้คือ เส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นสเกล ตรงนี้คือซุ้มด้านในตรงนี้คือ ถ้าเป็นสมเด็จทั่วไปเนี่ยตรงนี้จะเป็นจะเป็นเอ่อเขาจะตัดตั้งแต่ตรงเส้นบังคับตรงเส้นนี้เลย แต่วัดเกศเนี่ยเขา ขยับออกไปจากเส้นสเกลหรือเส้นบังคับพิมพ์ก็เลยทำให้เกิดขอบกระจก ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง นะจะเห็นได้ว่ามีขอบกระจกที่เกิดขึ้นทางด้านนอกก็เลยเรียกว่านั่งอยู่เป็นพระพุทธรูปนั่งอยู่ในขอบกระจกนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ตรงด้านนี้ ฐานเนี่ย ด้านข้างเนี่ย ถ้าในพระที่ไม่ใช้เนี่ย ก็จะเห็นองค์นี้ก็เห็นนะเห็นไหมเป็นร่องๆนะเป็นคล้ายๆเป็นสองขอบเป็นร่องๆลงไปนะเห็นไหม ด้านนี้ก็เหมือนกัน เป็นคล้ายๆสองขอบ ขยักขยักไป และด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นเห็นเข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเป็นพระที่มีความเนื้อจัดเนื้อหาจัดจ้านมากเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า เป็นพระที่ ผ่านการใช้มาเล็กน้อยหรืออาจจะ ใช้แล้วอยู่ในตลับทำให้เหงื่อเข้าไปกัด เข้าไปเหงื่อเข้าไปเอ่อกัดพระทำให้พระมีเนื้อหาที่จัดจ้านนะยิ่งใช้ยิ่งจัด โดยเฉพาะพระแท้ เห็นไหมครับ เนี่ย มีเนื้อหาที่จัดแต่ด้านล่างจะจัดกว่านี่ผมยังไม่ดูด้านล่างฮะเดี๋ยวผมจะไม่ดูให้ไปดูด้านล่างด้านบนว่าจัดแล้วด้านล่างจัดกว่าเนื่องจากว่าอะไรครับการห้อยพระนั่นเองนะครับเขาห้อยอย่างนี้เวลาเหงื่อมันไหลไปทางด้านล่างเนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ใต้ล่างแต่องค์นี้เข้าใจว่ามีร่องรอยของการเลี่ยมเดิมอยู่เพราะข้างหลังเนี่ยเป็นรูปใบโพธิ์เห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยผมว่าจัดมากเลยเห็นไหมโอ้โหจัดปึ๊กเลยด้านล่างเห็นไหม จัดแบบมีแบบแบบ จุดดำๆมวลสารนี่ลอยขึ้นมาเลยเพราะว่าเหงื่อน่าจะเข้าไปกัดนี่ด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังเนี่ยยังมีร่องรอยของเห็นเลยเนี่ย คล้ายๆรูปร่างใบโพหรือใบโพขึ้นไป หรือไม่หัวใจหรือไม่ใบโพสักอย่างนะสองอย่าง เนี่ย เนี่ยวาดไปเลยขึ้นไป เข้าใจว่าองค์เนี้ยน่าจะเป็นการที่เลี่ยมจับขอบมาตั้งแต่โบราณและก็คนโบราณเนี่ยเขามักจะบอกว่าการที่เปิด ให้ เอ่อเนื้อเนื้อขององค์พระเนี่ยมาสีกับตัวของคนเนี่ยเขาบอกว่า พุทธพุทธคุณเนี่ยเขาเข้าใจว่านะครับพุทธคุณเนี่ย จะมีการซึมซับเข้าไปสู่ร่างกายทำให้เกิดเอ่อ อภินิหารต่างๆนานากับกับกับตัวผู้ที่สวมใส่ณปัจจุบันนี้นะบทความหมดบทความตรงนั้นหมดไปแล้ว คุยได้มาต่างหวงแหนเพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์แต่ละองค์มีราคาหลักล้าน บางวัดระฆังมีราคาหลายสิบล้านวัดเกตมีราคาหลายล้านวัดบางขุนพรหมมีราคาหลายๆล้าน นะก็เลยทำให้ ที่บอกตรงนั้นเนี่ยหมดไป เลยทำให้ผู้ที่หลงไหลเนี่ยต่างพากันหวงแหน เวลามีเนี่ยก็ไม่อยากจะทำเอามาให้โดนเหงื่อโดนอะไรก็ตามแต่เพราะว่ากลัวพระเนี่ยเปลี่ยนสภาพ ทำให้มูลค่านะครับลดลงผมถึงบอกนะครับเพื่อนๆไปนะครับ ว่าพระนะครับ ได้มา อย่ามือบอนนะครับอย่านำไปล้างไปแซะไปแกะไปเกา ได้มาสภาพไหนก็พยายามคงสภาพนั้น คำว่าผิวเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องพระสวยแต่ขอให้มีความเดิม ความผิวเดิมนี่เองนะครับจะทำจะสร้างมูลค่าให้กับแต่ละองค์พระนั้นๆนะครับผมบรรยายอย่างเงี้ยผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายคนเนี่ย บางคนเนี่ยเข้าใจว่าพระมีฝุ่น ล้างฝุ่นออกดีกว่า มีเอ่อ ตรงเนี้ยเปิดไปเช็ดออกดีกว่าไปถูออกดีกว่า มีเนื้อเกินไปแต่งเอาเนื้อเกินออกดีกว่า ผมบอกได้เลยนะครับ พระสมเด็จเนี่ยบางครั้งเนี่ยตอนที่เขายกอยู่แม่พิมพ์เนี่ยมันก็จะมีเนื้อเนื้อที่มันเกินขึ้นมาองค์พระก็ดีหรืออาจจะแบบว่าเนื้อแฉลบแฉลบหรือเบี้ยวเบี้ยวหรือแขนเนี่ยเป็นสองสองชั้นเลยก็มีแต่เพื่อนๆเนี่ย ก็ไปถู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  ขูดขูดขูดไปให้ช่างทำทำให้พระเนี่ยผิดเพี้ยนพิมพ์ตรงนั้นเองนะครับผมบอกเลยครับเป็นทำให้พระเนี่ยมีมนต์เสน่ห์หนึ่งอย่างคือเป็นพระที่ พระแท้หนึ่งคือแท้สองคือดูแล้วเข้าใจง่ายสามคือผู้ที่พบเห็นเนี่ยก็เข้าใจง่ายตรงกันกับเราเช่นกัน ก็เหมือนกับประหนึ่งว่า เป็นการสร้างมูลค่าให้ของพระ พระสมเด็จนะครับเขาบอกว่าเกิดวัดเกศชโยวัดเกิดชโยเนี่ยคือเป็นวัดเกิดวันวัดบ้านเกิดของท่านเขาเกิดเกศชโยโตวัดอินสิ้นวัดระฆังวัดบ้านเกิดของท่านนั่นเองนะครับของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพงศรี ท่านได้ได้เอ่ นอนแล้วก็นั่งที่นั่นคือ ท่านได้สร้างพระมหาพุทธพิมพ์ไว้ ที่วัดเกศไชโยนะ หลวงพ่อพระมหาพุทธพิมพ์องค์ใหญ่มากเลยนะครับใหญ่ใหญ่มากนะครับที่ จังหวัดอ่างทอง ท่านใดได้ถ้าท่านจะไปกราบ พระ วัดเกศไชโยก็สามารถที่จะไปที่วัดไชโยได้นะ ที่ อ่างทองนะฮะ แล้วก็ เขาบอกว่าวัดที่สองคือวัดบางขุนพรหมหรือวัดอินวัดอินเนี่ยท่านได้มาสร้างพระ ศรีอริยเมตไตรหรือว่าหลวงพ่อโตไว้ที่ที่วัดท่าน คือเป็นปางยืนนะฮะแต่สร้างไม่แล้วเสร็จนะขึ้นมาที่ เอ่อพระ สะดือนะสร้างมาแค่ครึ่งครึ่งองค์ แล้วท่านก็ได้สิ้นชีวิตตักใสหรือได้มรณภาพนะครับ ก็ในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับ ที่เอ่อปีพศ สองสี่หนึ่งห้านะ เป็นเอ่อที่บอกว่าเป็นการมรณภาพของเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตพงศรีปีนี้นะครับก็ครบรอบ ในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะครับซึ่งตรงกับหนึ่งร้อยห้าสิบสองปีของ มรณการของเจ้าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตพงศรีแล้วนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้มาอยู่ที่วัดระฆังนะครับ แล้วก็บอกว่าสิ้นวัดระฆังคำว่าสิ้นวัดระฆังคืออะไรท่านได้มาเป็นเจ้าวาดปกครอง วัดระฆังนะครับแล้วก็ ทำให้มีชื่อเสียง กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศหรือว่าหรือทั่วโลกอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าพระเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยที่เล่นหากันนะครับต่างชาติก็ยังรู้จักนะครับ ว่าดินหรือพระผงไทยหรือว่าดินไทยเนี่ยแพงที่สุดในโลกก็คือเป็นพระเครื่องของประเทศไทยแล้วนั่นเองนะครับต่างชาติอาจจะบอกว่าของเขาคือเพชรเนี่ยคือแพงที่สุดในโลกบางประเทศบอกว่าของเขาเนี่ย หยกเนี่ยแพงที่สุดในโลก บางบางชาติบอกมรกตเขาเนี่ยแพงที่สุดในโลกนะฮะ บางประเทศก็บอกว่าเหล็กของเขาเนี่ยสุดยอดที่สุดในโลกแต่ผมบอกได้เลยนะครับในประเทศไทยนะ ของที่สุดยอดของบ้านเราเนี่ยผมยกย่องให้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระเนื้อผง หรือว่าพระ ถือว่าเป็นพระที่แพงที่สุดในโลกนะครับ บางองค์มีมูลค่าเป็นร้อยล้านนี่คือเรื่องจริงนะมีการซื้อขายกันจริงๆนะ ผมเห็นมาแล้วนะมูลค่าเป็นร้อยล้านบางคนบางองค์เนี่ยเขาไปต่อไว้ร้อยสี่สิบล้านเจ้าของยังฮะอะไรนะยังไม่ได้ยินเลย อันนี้คือเป็น อันนี้เรามาพูดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เสแสร้งแกล้งพูดหรือว่าจะพูดอุปโลกเรื่องราวพูดขึ้นมาว่าพระเป็นองค์เป็นร้อยล้านเรื่องจริงหรือเปล่า ผมเห็นมีการจ่ายตังค์กันจริงๆแล้วในปัจจุบันแล้ว ในอดีตเนี่ยผมไม่เคยเห็นมีใครจ่ายตังค์กันองค์เป็นหลายล้านเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นแล้ว เห็นแบบเห็นแล้วจนน่าตกใจเลยว่าพระที่มีชื่อในตำนานนะแต่ละองค์แต่ละองค์นะองค์ในตำนาน มีการซื้อขายเปลี่ยนมือกันหลักร้อยล้านเรื่องจริง นะครับ ก็ ด้านหลังพอพลิกมานะครับเห็นไหมครับ ขนาดเป็นพระที่มีการเลี่ยมแต่โบราณจะเห็นเลยว่า มีร่องรอยของรอยนิ้วมือเนี่ยติดที่องค์พระ และร่องรอยของน้ำเซาะหรือว่าผมเข้าใจว่าพอพระเนี่ยได้กัดกินเข้าที่เนื้อเนี่ยน้ำเนี่ยเหงื่อหรือว่าน้ำหรือไคลเหงื่อก็เข้าได้เข้าไปเซาะที่พระองค์พระต่างๆ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีร่องรอยของการกัดของเหงื่อด้วย และมีร่องรอยของของนิ้วมือก็ยังเห็นเนี่ยรอยนิ้วมือเห็นเห็นรอยนิ้วมืออยู่ด้านหลัง เห็นไหม ที่กดพระ เพื่อนๆนะครับพอดูพระเนี่ยต้องพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวาตะแคงหน้าตะแคงตะแคงหลัง ดูแล้วให้เข้าใจ ดูแล้วให้ พยายามจินตนาการจุดมุ่งหมายของการดูพระฉบับพระแท้เนี่ยมีแค่แบบแบบเดียวเท่านั้นแต่เทคนิคการดูพระอาจจะแตกต่างจากกันไป แต่ผมบอกผมบอกเลยนะครับว่าพระสมเด็จนั้น กว่าจะมาเป็นแต่ละองค์แต่ละองค์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ผงพระพุทธคุณประกอบไปด้วยห้าอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ผงพุทธคุณหนึ่งพุทธคุณสองผงมหาราชสามผงตีนิสิงเห ผง อิทธิเจ เอ่อและห้าผงปัทมัง ผงทั้งหมดห้าอย่างนี้นะครับประกอบกันด้วยห้าอย่างนี้ มีการลบผงตบผงทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับกว่าจะมาเป็นแต่ละองค์แต่ละองค์แบบ องค์นี้ได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะฮะและผมเนี่ย ก็จะบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีความหลงไหลในพุทธคุณของพระสมเด็จมากๆนะครับโดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆัง ผมนี่ มีความศรัทธาหลวงปู่แทบจะบอกได้เลยนะครับว่าหลวงปู่เป็นทุกอย่างในชีวิตผมเป็นทุกอย่างในชีวิตของอ้วนน้องอ้วนลอยฟ้าไม่มีน้องไม่มีหลวงปู่เนี่ยไม่มีไม่มี เป็นที่รู้จักถึงทุกวันนี้แน่นอนนะครับเพราะหลวงปู่เนี่ยทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้นะฮะ ก็ เพื่อนๆนะครับ อยากจะ มีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะเพื่อนๆก็ พยายามลองไปสวดดูนะครับพระคาถาชินบัญชรผมสวดทุกครั้งทุกวันก่อนออกจากบ้านและก็ระลึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ผมเคารพรักนะครับ ก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ผมเคารพรักนะครับ แล้วก็ พระคาถาชินบัญชรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับให้เพื่อนๆไปทางไหนก็ขอให้เจอแต่คนดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับติดตามผมทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเผื่อท่านใดมีพรรคพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องนะครับที่อยากจะนำพระเครื่องนะครับมาให้ผมเช่าบูชา สามารถนำพระเครื่องมาให้ผมเช่าบูชาได้ครับอาทิตย์แรกของเดือนและอาทิตย์สามของเดือนนะครับหรือว่าส่งมาที่ข้อมูลการติดต่อด้านด้านล่างนี้นะครับทุกช่องทางนะครับ แล้วก็ มีข่าวดีนะครับมาบอกเพื่อนๆพวกพ้อง ที่เพื่อนๆรู้จักนะครับ สามารถติดต่อไม่ต้องดูพระเป็นไม่ต้องเล่นพระไม่ต้องเล่นพระเป็นนะครับก็สามารถ มีเงินใช้ได้นะครับ ผมมีให้ค่าแนะนำนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกท่านทุกคนซื้อหนึ่งล้านเอาไปเลยนะครับ สองแสน บาทซื้อสิบล้านเอาไปเลยนะครับสองล้านบาทนะครับง่ายมากๆนะครับไม่ต้องดูพระเป็นก็สามารถที่จะ มีรายได้ เข้าหาตัวเองได้นะครับก็ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมน้องอ้วนลอยฟ้านะผมขอบคุณครับ